สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำอาหารภาคเหนือกัน น้องมีชื่อว่าซั่วไก่จ้า ที่จริงภาคอีสานเราก็มี แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นแบบคนเหนือสอนมาเนาะ ที่ใส่ไปก่อนหน้านั้นก็คือเกลือแล้วก็กะปินะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ตะไคร้ข่าใบมะกรูดจ้า แล้วก็ใส่ผงปรุงรสเพิ่มความนัวลงไปด้วยเนาะ เพราะว่าน้ำซุปเราจะไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มเนาะ นอกจากมีแค่นี้ แล้วก็ใส่น่องไก่ลงไปเลยจ้า ที่จริงอ่ะเขาน่าจะใช้ไก่บ้านกันนะคะ แต่ว่าที่สวีเดนมันหาไก่บ้านไม่ค่อยมีเนาะ แล้วก็ได้เป็นน่องไก่มาแทน หรือว่าใครอยากจะใช้ไก่เป็นตัวก็ได้นะคะ ไม่ว่ากัน เราก็ต้มไปจนน้องเดือดเลยจ้า แล้วฟองน้องก็ขึ้นมา เราก็จะค่อยๆช้อนฟองน้องออกเนาะ เพื่อที่จะทำให้น้ำซุปของเราไม่คาวนะคะ แล้วก็น้ำซุปใสหรือเปล่า <laughs> พอช้อนฟองออกหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ปล่อยให้น้องต้มไปเรื่อยๆอีกสักพักหนึ่งค่ะ ก็ผ่อนไฟเป็นไฟกลางเนาะ พอน้องเริ่มเปื่อยได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วเราก็ตักน้องขึ้นมาพักได้เลยจ้า ระหว่างรอให้ไก่เย็นนะคะ เราก็ไปเก็บพริกที่สวนของเราจ้า เราก็จะมีพริกนะคะ แล้วก็ผักแพรวจ้ะ ก็เก็บไปไว้ทำอย่างอื่นด้วย มันเยอะเกิน และนี่ก็คือผักแพรวที่เราปลูกไปจ้า เด็ดไป สามสี่ รอบแล้วน้องก็แตกยอดออกมา ก็เด็ดไปจ้ะ ประมาณ สี่ห้า ยอด ที่ได้แค่ สี่ห้า ยอดเพราะน้องไม่มีแล้ว <laughs> แล้วเราก็มาหั่นผักจ้า ที่จะเอาใส่ในซั่วไก่ของเราก็จะมีหอมแดงค่ะ อันนี้ไม่ต้องหั่นชิ้นบางมากนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ซุป มักหลายใส่หลาย มักน้อยใส่น้อยจ้า หั่นไปฮ้องไห้ไปนำจ้า <laughs> หลังจากนั้นก็มาหั่นพริกได้เลยจ้า อันนี้ใครจะใส่ก็ได้นะคะ พริกสด แต่ว่าเราใส่เพื่อสีสันที่สวยงามจ้า นี่ผักแพรวที่เราไปเก็บมาได้ประมาณนี้ แล้วเราก็เอามาหั่นจ้ะ ที่จริงไม่ต้องตัดทิ้งหมดนะ เพราะว่ามันก็อ่อนหมดเนาะ ใส่ลงไปได้ ถ้าจะเอาแค่ใบมันอย่างเดียวมันคงไม่หอมอะ ยิ่งใส่เยอะยิ่งหอม แต่ว่าเรามีแค่นี้เราก็เลยได้ใส่แค่นี้เองอะ แล้วก็ผักชีฝรั่งที่เก็บมาจากสวนเหมือนกันจ้ะ แต่ว่าอันเนี้ยเราไม่ได้ปลูกเองเนาะ ไก่เริ่มเย็นแล้วเราก็มาฉีกไก่ให้เป็นชิ้นหรือว่าเป็นตอนๆจ้า ไอ้ตรงกระดูกตรงปลายมันอะจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้ตามความชอบ เราไม่ได้ใส่เพราะว่าเราไม่ได้กินคนเดียว เราทำให้พี่กินด้วย ก็เอาเก็บไว้กินเองละจ้า ตรงกระดูกอ่อนมัน มันกรอบกรุบๆ อร่อยดี มาจ้า มาถึงขั้นตอนการปรุงแล้วจ้า ก็เอาไก่ที่เราฉีกไว้ลงไปในหม้อต้มน้ำซุปของเรานะคะ เราก็ปรุงน้ำปลาเพิ่มนิดนึง ใส่พริกลาบของทางเหนือลงไปจ้า มันจะออกหอมๆ กลิ่นมะแขว่นนะเพื่อนๆ ใครจะใส่ผงนัวลงไปอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ แต่เราไม่ได้ใส่เพิ่ม แล้วก็คนน้องให้เข้ากันจ้า แล้วก็ชิมปรุงรสตามใจชอบ แล้วก็ใส่หัวหอมที่เราหั่นไว้เรียบร้อยนะคะ ใส่ลงไปเลยทุกอย่าง กลิ่นเริ่มมาและกลิ่นพริกลาบแล้วก็ผักแพรวผสมกันมันจะแบบหอมแบบอร่อยมากๆ ไม่รู้จะอธิบายความหอมยังไงแต่คือมันหอมอะ มันแล้วแต่คนชอบเนาะ ก็คนๆหรือว่าโคเลโคเลน้องให้เข้ากันจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย